รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือคลิกไอเดียครับตอนนี้บรรยากาศด้านหลังผมนี่สบายมากๆนะครับเป็นพื้นที่ location ในการทำค่ายหนังสั้น ชื่อว่าสายธารบ้านเกิ้งวันนี้นะครับผมอยู่กับหัวเรือใหญ่ของค่ายหนังค่ายนี้นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีชาสาครสวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับ
ครับผม เราอยู่กันที่ไหนฮะตอนนี้
สถาบันวิจัยวลัยรุกขเวช
ครับ
พื้นที่บ้านเกิ้งซึ่งเป็นพื้นที่ของม.มหาสารคามครับ
ครับ เป็นพื้นที่ของม
ใช่ครับ
ตรงนี้นะฮะโดยปกติแล้วเขาใช้ทำอะไรครับตรงนี้เนี่ย
ครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่วิจัยนะครับเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำของมหาวิทยาลัยแล้วก็มีหน่วยวิจัยนะครับที่เกี่ยวข้องกับ
อืม ครับ ครับ อา
พื้นที่ชุ่มน้ำนะครับซึ่งรวมไปถึงเรื่องน้ำเรื่องป่านะครับเรื่องใช่ระบบนิเวศครับผม
ครับ ดูระบบนิเวศ อ๋อแล้ววันนี้เนี่ยค่ายหนังมาใช้พื้นที่ตรงนี้ทำไมถึงเลือกใช้พื้นที่ตรงนี้ครับในการจัดค่ายหนังครั้งนี้ครับ
อ๋อครับผมเหตุผลที่เป็นสถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชเพราะว่าท่านอธิการบดีนะครับท่านบอกว่าท่านมีดำริว่าอยากจะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่สำหรับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
ครับ อื
ชานเมืองซึ่งตรงนี้มันเหมาะสมมากกับการที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ม ครับ
ครับผม
การกำหนดนะฮะกิจกรรมของค่ายหนังสั้นวันนี้3วันด้วยกัน
ครับ
นะครับความเข้มข้นเป็นยังไงครับในแต่ละวันครับ
ในแต่ละวันก็คือวันนี้วันแรกนะครับวันนี้วันแรกก็จะมีเรื่องของการให้ข้อมูลจากชาวบ้านจากปราชญ์ชาวบ้านจากอาจารย์จากนักวิจัยที่อยู่ในพื้นที่ว่าณตรงจุดนี้แล้วก็ชุมชน
ครับ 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 ครับ
14 หมู่บ้านนะของอบต.
ครับ ครับ
เกิ้งเนี่ย
ครับ
มีความน่าสนใจในประเด็นอะไรบ้าง
อ๋อเผื่อจะหยิบจับไปใช้ในหนัง
นะครับ ใช่ใช่ครับเด็กๆจะได้หยิบจับไปใช้ในหนังด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามีการบรรยายจากพี่ปรัชญาปิ่นแก้วนะครับเรื่องของการทำเด็กเพื่อที่จะนำเสนอ
อา อา อ๋อ ครับ
ประเด็นของหนังนะครับ
อืม
ในค่ำคืนนี้ด้วยครับผม
ครับผม
ซึ่งกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเด็กๆก็จะถูกแบ่งกลุ่ม
อา
นะครับแบ่งกลุ่มแบบคละนะครับ
ครับๆๆ
ไม่ได้รวมกันไม่ได้เป็นแต่ละมหาลัยทำเป็นเรื่องเป็นเรื่องนะครับ แต่คละ
ตอนนี้มีกี่มหาวิทยาลัยครับ
รวมกัน ตอนนี้มี7ครับ
7มหาวิทยาลัยทั่วภาคอีสาน
ใช่ครับ
ครับผมที่มารวมกันแต่ว่าไม่ใช่ว่ามาด้วยกันแล้วจะอยู่ทีมเดียวกันไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่ครับ
ต้องมีการคละออกไปไปเจอเพื่อนใหม่ต่างสถาบันโอ้โฮ
ใช่ นั่นคือประเด็นหลักของ
จุดประสงค์เลย
จุดประสงค์หลักของค่ายอีสานเลยครับค่ายอีสานก็คือเราจะใช้วิธีการคละเพื่ออย่างน้อยๆให้เด็กเด็กเขาได้มีเพื่อนต่างมหาลัยนะครับ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็ สำคัญสำคัญเลยก็คือว่าขณะที่เราไปทำงานในวิชาชีพเนี่ย
ครับ
เราอาจจะไม่สามารถเลือกทีมงานได้
ถูกต้อง
แต่พอมาเจอเพื่อนต่างสาขาต่างมหาลัยจะได้เป็นภูมิคุ้มกันว่าเอ้ยเราสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้
ครับ
ต่างๆ นานาเหล่านี้ครับ
เรามีโจทย์เอามาครอบเอาไว้ไหมครับว่าการทำหนังเนี่ยจะต้องเป็นแนวนี้ภายใต้โจทย์นี้ในครั้งเนี้ยครับ
เรามีโจทย์แค่ว่าสายธารบ้านเกิ้งเท่านั้นเอง
คำนี้เลย
คำนี้เลยครับ
อา
แต่ละคนแต่ละกลุ่มก็จะไป ตีประเด็นจากที่ปราชญ์ชาวบ้านจากนักวิจัยมาเล่าให้ฟังนะครับ
โอเค ครับ
ว่าประเด็นไหนน่าสนใจแต่สำคัญสำคัญคือเราพยายามที่จะ
อืม อืม
ผลักดันให้เป็นภาพยนตร์ที่ตอบโจทย์เรื่องของการท่องเที่ยว นั่นแสดงว่าสิ่งที่จะได้ก็คือหนังในเชิง
ครับ
feel good นะครับสนุกสนานเฮฮาประเด็นที่เป็นประเด็น
อา
หนัง horror thriller ที่มันสยดสยองมันก็จะไม่ได้ถูกให้นำเสนอในค่ายนี้ประมาณนี้ครับผม
ครับ อื มนะครับก็เป็นโจทย์กว้างๆนะสายธารบ้านเกิ้งแล้วแต่จะตีความได้เลย
ใช่ครับ ใช่เลย
นี่คืออิสระของคนทำหนังอย่างแท้จริง
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าน้องๆเขาทำงานเนี่ยเขาจะมุ่งมั่นตั้งใจจริงจังขนาดไหนไปดูกันดีกว่าครับ
ครับผม
ในนามของสถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชนะครับ เรามีความยินดีมากที่เครือข่ายหนังสั้นนะครับ ได้มาใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ของนิสิตและชุมชนนะครับ ได้มีโอกาสเป็น สนับสนุนกิจกรรมนะครับ เป็นที่สำหรับ ฝึกนะครับ แล้วก็เรียนรู้นะครับ แล้วเรายังได้ประโยชน์จากค่ายหนังสั้นนะครับ เป็นเรื่องราวของพื้นที่ที่นี่ แล้วก็พื้นที่ แล้วก็เรื่องราวของชุมชนที่มีในรอบของตำบลเกิ้งครับ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากครับ มีอยู่ 2-3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือที่เราเปิด เรื่องคายักนะครับ ก็จะมีบุคคลทั่วไปนะครับ เริ่มเข้ามาใช้บริการตั้งแต่บ่าย 2ถึง6โมงเย็นนะครับ ก็สามารถ walk in เข้ามานะครับ แล้วก็ มาติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วก็ลงพายเรือได้เลยนะครับ ส่วนถ้า กลุ่มคณะนะครับถ้าจะมาเยี่ยมเรามีการบรรยายให้ความรู้หรือมีการมาจัดค่ายธรรมชาติอย่างเงี้ยก็ติดต่อเรานะครับเราก็จะมีวิทยากรแล้วก็เดินดูต้นไม้เดินดูสภาพธรรมชาตินะครับ แล้วก็ชุมชน รอบข้างนะครับก็จะใช้เป็นพื้นที่ออกกำลังกายวิ่งเดินนะครับพาครอบครัวมาพักผ่อนนะครับมาปิกนิกได้อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ รองรับการใช้ประโยชน์หลายๆกลุ่มอายุหลายๆช่วงวัยและตามความต้องการของทุกท่าน
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับผู้ที่เป็นกำลังหลักเลยครับในการที่ทำค่ายหนังในครั้งนี้นะครับพี่ปรัชญาปิ่นแก้วครับสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ ครับผม อัปเดตหน่อยฮะว่าสิ่งที่เรานำมาเติมนะครับความน่าสนใจความสดใหม่ในค่ายหนังครั้งนี้นี่คืออะไรฮะ
ก็เป็นเรื่องของ มันมีสองส่วนนะส่วนหนึ่งคือเราเฝ้าดูอยู่แล้วว่าเด็ก
ครับ
ทำหนังรุ่นเนี้ยมีอะไรที่ต้องพัฒนาขึ้น
อืม
ซึ่ง ผมก็คลุกอยู่กับด้าน กลุ่มของเด็กที่ทำหนังในระดับการศึกษาเนี่ยหลายปี
ครับ ครับ
เรารู้ว่าอะไรควรจะพัฒนาเขาอันนี้คือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเติบโตทางเทคโนโลยีซึ่งปัจจุบันนี้ยอมรับว่าเติบโตกันแบบ วันต่อวันอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลย
อ๋อ
นะครับ
ครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าจะพูดไปถึงตลาดงานของคนกองถ่ายคนผลิตภาพยนตร์ในภาพรวมเนี่ยครับ
อืม
สิ่งไหนที่ตลาดต้องการตำแหน่งไหนครับตอนนี้
ผมว่าทุกตำแหน่งนะครับ
อืม
คือกรณีผม ในเรื่อง production อะเพื่อนๆผมที่ทำภาพยนตร์กันเนี่ย
ครับ
ขาดทีมงาน
ทีมเหรอครับ
<chuckles> ขาดทีมงานบางทีจองคิวกันข้ามปีข้ามเรื่องเลยอะ
อ๋อ
โดยเฉพาะทีมงานที่ มีประสบการณ์เยอะๆเนี่ย
ครับ
ลาแพงแค่ไหนก็ตามโอ้โฮคิวนี่ถูกจองกันล่วงหน้า
ครับ
แล้วก็ถ้าหาง่ายหน่อยก็อาจจะเป็นมือใหม่ นะขนาดมือใหม่ก็ยังต้อง
อืม
ก็ยากเหมือนกันไม่ได้ง่ายมากทั้งๆที่เราก็เห็นเด็ก
ครับ
เรียนสายนิเทศเรียนสายภาพยนตร์ไปเยอะเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่นี่อาจจะเป็นเพราะว่า เด็กสายนี้ไม่จำเป็นต้องทำหนังอย่างเดียว
อ๋อ
อาจจะมี production บางคนไปทำ channel ของตัวเอง
ครับ
ทำเพจของตัวเองอะไรแบบนี้
อืมนะครับแล้วก็ในวันนี้เนี่ยเท่าที่เห็นกิจกรรมหลักๆสำคัญเลยก็คือการเรียกว่าเสนอบท ใช่ไหมครับวันนี้
ครับอันนี้ถือว่าเป็นการเข้าค่ายของกลุ่ม มหาลัยอีสานอุดมศึกษาอีสานนะประมาณนี้เรียกว่า
ครับ ครับผม
เขารวมกลุ่มกันประมาณ ประมาณ7หรือเปล่า 7สถาบันหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ครับ ครับ
แล้วเขาก็เอานักศึกษามา รวมกันแล้วมาทำหนังแบ่งกลุ่มอะไรทำกัน
ครับผม
คือ มาคละกันอ่ะเอาทุกมหาแต่ละมหาลัยเข้ามาแล้วคละกันแล้วแบ่งกลุ่มทำงานเป็นค่ายหนัง
อือฮึ ครับ ครับ อืม
เล็กๆเพราะที่นี่เห็นมีกิจกรรมใหญ่ๆสาม อันคือหนังเมืองแคนแล้วค่ายหนังของมหาลัยขอนแก่น
ครับ
แล้วก็อันงานนี้
อา
นะที่รวมเครือข่ายของมหาลัยอีสาน
ครับ
นะครับ
แล้วเห็นว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วงเย็น6โมงเย็นเนี่ยเดี๋ยวจะมีเรียกว่ากิจกรรมที่เข้มข้นที่เดือดขึ้นไปอีก นี่คือ
Pitching Project การ pitching project
ครับ ครับผม
หรือทำ deck นะฮะ
ครับคืออะไรครับ
ก็ในค่ายหนังก็จะบอกกระบวนการ
อ๋อ
ในการทำภาพยนตร์คือกระบวนการขั้นแรกคือทางความคิด
ครับ
คุณหาคิดหาไอเดียที่น่าสนใจแล้วก็มาเล่าเรื่องโดยการ present ทำ presentation ที่
อืม
เป็นแพ็กเกจในการที่ present ทำให้เขาเป็นตั้งแต่ตอนเรียน
อ๋อ
นะเพราะในสายอาชีพจริง
ครับ
คุณต้องทำ deck อยู่แล้วไปเสนอทำสตูดิโอเพื่อเสนอโปรเจกต์เพื่อจะหาทุนในการทำโปรเจกต์อยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
คือกระบวนการตรงนี้ทำเหมือนกันเลย
ครับ
ให้เด็กได้เรียนทำตั้งแต่ตอนนี้
ถ้าเล่าให้ท่านผู้ชมที่ทำอาชีพอื่นเข้าใจเนี่ยก็คือทำ
ครับ
deck ก็คือหมายถึงว่าเป็นเหมือนกับ เป็นเรื่องย่อหรือเปล่าครับ
เป็นข้อมูลโดยย่อของโครงการ
เป็นข้อมูลโดยย่อ อ๋อ
ว่าโครงการเขาทำเป็นภาพยนตร์ เรื่องอะไรแนวอะไร
อืม
ชื่อเรื่องเรื่องย่อเป็นยังไง
ครับ
และจุดสนใจอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้
อ๋อ
ต้องก็ present ออกมาให้ได้
ครับผมถ้าในแวดวงอุตสาหกรรมภาพยนตร์จริงๆแล้วเนี่ยการนำเสนอ deck เนี่ย เราจะใช้ในขั้นตอนไหนครับในการที่จะไปหาทุนประมาณนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ ส่วนใหญ่ใช้หาทุน
อ๋อ
จริงๆแล้วมันใช้ได้หลายอย่างเช่นใช้ร่วมงานกันซึ่งผมเป็น
ครับ
โปรดิวเซอร์
ครับ
เพราะว่าจะทำ deck ขึ้นมาแล้วไปหาผู้กำกับชวนมาลงโปรเจกต์กัน
อ๋อ
หรือผู้กำกับเริ่มโปรเจกต์มาอยากหาโปรดิวเซอร์ก็เอาทำ
ครับ
deck มาให้โปรดิวเซอร์ชวนทำงานด้วยกันเอา deck ไปให้ดาราชวนทำงานด้วยกัน
อืม อ๋อ
หรือเอา deck เนี่ยไปยื่นสตูดิโอเพื่อ
ครับ
ขอทุน
คือเป็นสิ่งที่บอกว่าเราจะทำอะไรกันในนี้นะครับความโดดเด่นความน่าสนใจมันจะขายได้ยังไงอยู่ในนี้แหละ
ใช่ใช่ ใช่
อา
เรียกว่าเป็นข้อมูลของโปรเจกต์ข้อมูลโดยย่อของโปรเจกต์อาจจะมีไม่กี่หน้าหรอกแต่ว่า
ครับผม ครับผม
อ่านแล้ว get แล้วเข้าใจว่าจะทำอะไรกัน
ครับ
แล้วน่าสนใจหรือไม่เพราะฉะนั้นผู้ที่อ่านสามารถตัดสินใจได้ว่าฉันจะ
อืม
ซื้อไหม
ครับ
อยากร่วมงานไหม
ครับ
โอเคไหมอะไรแบบนี้นะครับ
อืมนะครับ พี่ปัดก็ยังเน้นย้ำว่าตอนนี้เนี่ยตลาดแรงงานนะครับของคนที่ผลิตภาพยนตร์ยังต้องการทุกตำแหน่งยังต้องการทุกตำแหน่งแม้ว่าในตอนนี้นะครับเราจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเป็น AI เป็นอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยมันส่งผลยังไงกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์โดยทั่วโลกเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะภาพยนตร์ไทยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับ
คือการมาของ AI ต้องยอมรับว่าหลายคนก็ตื่นกลัวและตกใจแล้วก็ทึ่งแล้วก็
ครับ
ว้าวกับผวาไปพร้อมๆกัน
อ้อเหรอครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเหรอครับ
นะฮะแต่ แล้วแต่คนมองนะ
อืม
สำหรับแล้วแต่คนมองแต่ผมเนี่ยว้าว
ครับ
ผมว้าวเพราะ เราได้เห็น เราได้เห็นข้อจำกัดหลายอย่างที่ AI มาช่วยทลายให้
ครับผม
อย่างข้อแรกเลยนะ เราสามารถถ่ายทำฉากที่เราไม่เคยถ่ายได้
อย่างเช่นอะไรฮะ
อย่างเช่นว่าสมมติเอาแค่ทะเลทรายอะถ้าคุณจะถ่ายฉากเกี่ยวกับทะเลทราย
ฮะ
คุณต้องไปที่เมื่อก่อนต้องไป
ต่างประเทศ
ในประเทศไทยนะ
อะฮะ
ต้องไปแถวพัทยา
อ๋อจะให้ใกล้เคียงหน่อยก็นะ
แถวเรียกว่าอะไรไม่รู้แถวบางละมุงว่าไม่แน่ใจมันจะมีอยู่หย่อมหนึ่งอะ
ครับ ครับๆๆ
ที่ หลาย production ต้องไปถ่ายที่นั่น
อ๋อ
ซึ่งมันก็เล็กมาก
ครับ
ถ่ายทะเลทรายแต่ปัจจุบันนี้จะเอาทะเลทรายแบบไหนอะทำได้แล้วใช้
ครับ
AI มาประกอบหรือถ้าเป็นยุคก่อนนี้อาจจะเป็น
อืม
ใช้ CG
ครับ
แต่พอ การมาของ AI มันทำให้ cost ต่างๆ มันไม่เท่า CG แล้วก็ทำให้ บางทีทีม production ผู้กำกับทำเองก็ได้
ครับ
กลายเป็นแบบนั้นไปแล้ว
บางคนอาจจะสับสนนะฮะเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
CG ทำสมมุติว่าเป็นฉากรบมีกำลังพลขนาดใหญ่
อืม
ถ่ายจริงๆอาจจะคนไม่เยอะเท่าไรแต่ว่าใช้
อืม
CG เนี่ยเพิ่มจำนวนคนให้มันดูอลังการเป็นกองทัพ
ใช่
แต่ว่าในตอนเนี้ย AI มันต่างจาก CG นะครับมันต่างจาก CG ความต่างของมันจริงๆคืออะไรครับถ้าจะให้เห็นภาพชัด
ใช่ อืม ก็มันเป็นการทำเหมือนเป็นอัตโนมัติอะอย่าง CG
อา
มันจะต้องมีแผนกแผนกนี้ สร้างคนแผนกนี้
ครับ
จัดแสงแผนกนี้ประกอบภาพแผนกนี้
อ๋อ
ทำอะไรก็ตามเป็นแผนก
แยกส่วนกัน
แยกส่วนบางทีภาพภาพเดียวช็อตช็อตเดียวต้องใช้หลายร้อยหลายพันคนก็มีแต่
อา ครับ ครับๆครับ
AI คนเดียวได้เลย
จบที่คนเดียว
คนเดียวได้เลย
จบที่คนเดียว
ใช่
สร้างทุกอย่างขึ้นมานะฮะไม่ต้องไปแบ่งอีกนะครับว่านี่นักแสดงนี่
ใช่ ใช่ ครับ
ฉากหลังนี่อะไรนู่นนี่
ครับ
อ๋อ นะครับมันก็จะทำให้ข้อดีของคนทำภาพยนตร์ก็คือว่าจินตนาการอะไรที่เป็นไปไม่ได้เป็น
ไม่ไปได้แล้ว
mission ที่
ใช่
ทำได้แล้ว
คือผู้กำกับไทยหลายคน
ครับ
ไม่ใช่เขาทำไม่ได้เขารู้ว่ามันทำไม่ได้อะเขาถึงไม่คิด
อืม
ไม่คือใช้คำว่าไม่กล้าคิด
ครับ
แต่พอมี AI แล้ว คิดคุณอยากทำอะไรคิดไปเลยมันทำได้แล้ว
อืม ครับผม
อืม
แล้วพี่ปัดเองมี project ที่ได้สัมผัสกับเอางานด้านเทคนิคด้านภาพแบบเนี้ยมาใช้แล้วหรือยังครับ
ก็เพิ่งมีไปไม่นานนี้ครับ
ครับๆๆ
เป็นภาพยนตร์สั้นของโครงการ
อืม
ของมูลนิธิปัญญาวุฒิร่วมกับสมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีน
ครับ
เป็นการทำภาพยนตร์เชื่อมสัมพันธ์ระหว่าง ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน
ครับ
50 ปีครบรอบ 50 ปี
อ๋อครบรอบ 50ปี
ครับทำเป็นหนังสั้นยาว
ครับ
45 นาทีซึ่ง
ครับ
ผมเล่าเป็นเรื่อง โรแมนติกดราม่า
ครับ
ของสาวไทยกับหนุ่มจีน
อืม
คราวนี้ถ้า เราทำ production นะครับ ผมต้องมีฉาก
<chuckles>
50 ปีที่แล้วเยาวราช
ครับผม
50 ปีที่แล้วเนี่ย
โอ้ต้องเซตกันยกใหญ่
หรือว่า วัดอรุณเมื่อ50 ปีที่แล้ว การถ่ายทำ มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่าเราต้องกระบวนการยุ่งยากอาจจะใช้
ครับ ครับ
CG หรือ Green Screen หรือผสมกัน
ฮะ
ซึ่งงบอาจจะตามด้วยแพงมากขึ้น แต่งบที่ผมมีจำกัดนี้
ครับ
ใช้ AI มาช่วย แล้วเราก็ดัดแปลงบางอย่างทำให้เราทำได้
อืม ครับ
นะฮะทำได้แล้วทำให้
ย้อนเวลากลับไป
ได้
นะฮะ
ได้หลายอย่างเลย location
เออ
ได้อย่างที่เราต้องการเลย
ครับ
แล้วก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องงบประมาณ แล้วก็
ครับ
แม้กระทั่งฉากที่ต้องใช้นักแสดงเยอะๆฉากห้องประชุมที่มีคนมานั่งประชุม500คนแบบเนี้ย
ครับผม
ไม่มีทางทำได้ ไม่มีทาง
<chuckles> อาๆ
แบบ500คนทุกคนใส่สูทเงี้ยไม่มีทาง
ครับ
เราจะงบไหนมาจ่ายนะฮะแล้วก็ถ่ายทำก็เสียเวลาอีก
อ๋อ เออ ครับ
อันนี้ผมใช้เวลาไม่นานแล้วก็ได้ภาพเหล่านั้น
ครับ
แล้วดูจริงดูเหมือน
อืม
ทำให้แบบมันเพิ่มมูลค่าของ production ได้
ครับอันนี้ผมถามแย้งนะถ้าเกิดว่ามีเทคโนโลยีแบบนี้แล้วจะทำให้คนอีกหลายตำแหน่งไม่มีงานหรือเปล่าครับ
ครับ ก็ผมว่า เอาคิดตรงๆนะคิดดีๆนะ
ครับครับ
ข้อแรกเลยผมรู้สึกว่า AI มันทำให้คนราคาแพงขึ้น
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
รู้สึกคนแพงขึ้นเพราะว่า
ครับ
ถ้าผมใช้คนทำแพง
อืม
ผมใช้ AI มันถูก
ครับ
ผมรู้สึกว่า AI ทำให้มนุษย์แพงขึ้น
อืม
คราวนี้ไอ้มนุษย์ต่างหาก ทำยังไงให้มันสมกับความแพงของตัวเอง
อืม
ต้องปรับตัว
อา
คือความสามารถเขามีแล้วเขาต้องปรับตัว
ครับ อืม
คุณใช้ AI เนี่ยทำให้คุณแพงขึ้นซะ เพราะ AI มันทำมาเพื่อให้คุณแพงขึ้นนะ
อืม ครับ
เพราะไม่งั้น ทำไมเราถึงมาใช้ AI กันล่ะเพราะใช้คนแพง
ครับๆครับ
แล้วบางคนจะคิดว่า
ที่จริง
AI ทำให้คนตกงาน
ครับ
อันนั้นคือคุณไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไง
อืม
เพราะว่า AI มันถูกกว่าอยู่แล้ว
ครับ
แต่คนบอก AI มันแย่งงาน AI
อะฮะ
มันถูกมันง่ายมันสบายใครก็ทำได้
อา อา
แล้วคุณจะไม่ทำงานเหรอ
<chuckles>
แต่ผมว่าพอเราในฐานะผู้กำกับเนี่ย
ครับ
พอมี AI มาเราต้องประหยัดอยู่แล้วอ่ะในด้วยสัญชาตญาณของงาน
อือฮึ ใช่ครับ
production
ใช่ครับ
เราใช้คนเรารู้สึกแพงใช้ถูกกว่าเราก็ใช้สิ่งถูกกว่า
อา ครับ
แสดงว่ามันทำให้คนแพงขึ้น
ครับ
ก็เลยเพราะฉะนั้น คนต้องมาปรับตัวทำไง
อืม
ให้แพงให้สมกับราคาที่คุณแพง
ครับซึ่งพี่ปัดก็เห็นแล้วเห็นตัวอย่างบางคนที่เขาปรับตัวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อาบางคนที่เขาเคยทำ Prop ใช่ไหมครับ
ใช่ทำ prop ทำ art ทำเซต
อาทำ Prop ทำด้วยมือทำด้วยมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ย
ใช่ ใช่
แต่ปัจจุบันเขาเป็นไงครับ
ศึกษาใช้ AI
อ๋อ
ใช่ เอาความสามารถของเขาเนี่ยมาทำซึ่งเขาจะไปได้เร็วกว่าคนที่ ไม่เป็น
เพราะว่า
เพราะว่าเขามีความรู้เรื่องการทำ art
อา
การทำฉากเขาจะรู้ว่าความต้องการของภาพยนตร์ในการต้องทำฉากฉากหนึ่งอุปกรณ์ประกอบฉากเหล่านั้นอ่ะ
ครับ
มันไม่ง่ายเหมือนกันนะถ้าคนไม่เป็นแล้วมางมหาเนี่ย
อืม ครับ
ครับ
คนที่มีพื้นฐานในการทำภาพยนตร์อยู่แล้ว
อืม
ทำ Prop อยู่ในกองถ่ายเขารู้ว่า
ใช่
ทางเนี้ย แบบเนี้ยนะครับผู้กำกับจะต้อง อ่ะน่า จะสนใจใน way นี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเอาคนที่ไม่รู้เริ่มต้นจากศูนย์แต่ว่าเป็นคนที่เก่งในเรื่องของ
ครับใช่ อืม
AI มาเลยเนี่ยมันก็ต้องมาปรับจูนกันหน่อย
อืม ใช่
เอาข้อมูลของด้าน art เนี่ยเข้าไปผสมด้วย
อืม
ซึ่งมันก็ยากอีกแบบหนึ่ง
อืม
นะฮะ อ่ะนี่แหละครับก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับตัวกันต่อไปแล้วเราก็คงจะได้เห็นว่าหนังไทยของเรานะครับจะทลายกำแพงที่บางคนบอกว่าแหมงบประมาณอาจจะเทียบเท่าไม่เทียบเท่าฮอลลีวูดนะครับอยากจะเห็นหนังรูปแบบใหม่ๆนะครับคราวนี้แหละเราจะได้เห็นจินตนาการของผู้กำกับนะฮะต่อไปว่าการที่เราจะเอาเทคโนโลยีนะครับที่เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นแล้วในปัจจุบันนี้เอาไปใช้ได้ยังไงบ้างนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้พี่ปราดนะครับได้ฝากถึงน้องๆที่สนใจในด้านของการทำภาพยนตร์นะครับ
อืม อืม
ในมุมมองนับแต่จากนี้ไปควรจะให้ความสำคัญในเรื่องไหนแล้วพัฒนาตัวเองยังไงฮะ
ครับก็ผมว่า โลกยุคนี้มัน เป็นสวรรค์ของนักเล่าเรื่องนะ คือ มันเปิดโอกาสให้ ทุกคนทุกคนเล่าเรื่องได้
ครับ
ไม่จำเป็นต้องรักหนัง
อืม
ก็เล่าเรื่องได้ ทำยังไงให้คนที่รักหนัง ใช้โอกาสเหล่านี้ทำให้ จินตนาการเราไปได้เต็มที่
ครับ
ยุคนี้แบบว่า อ้างกรอบไม่ได้แล้ว อ้างอุปสรรคเหล่านั้นไม่ได้แล้วตอนนี้อุปสรรคเหลืออยู่ที่ตัวคุณเท่านั้นเอง
อืม ครับ
นะยุคพวกผมยังอ้างบางอย่างได้
อา
ยุคนี้อ้างไม่ได้แล้ว
ครับ
เอาโอกาสนี้สร้างสรรค์งานออกมาโดยไร้จินตนาการนะโดยไร้กรอบของจินตนาการ
อืม
ไม่ใช่ไร้จินตนาการนะไร้กรอบของจินตนาการ
<chuckles> อา
คิดให้มันแบบ
ให้
โชว์ให้เห็นเลยฮะ
ฟุ้งไปเลย
ใช่และที่สำคัญคือเราเอาความเป็นเราเนี่ย
ครับ ครับ
บวกเข้าไป
อืม
เพราะความเป็นเรามันไม่ซ้ำที่ไหนในโลก
อา
นะเอาความเป็นเราเนี่ย บวกเข้าไปเราจะได้งานที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลกมี
ครับ
บวกกับจินตนาการที่ อาจจะต้อง สร้างจุดเด่นได้ ในตลาดโลก
ครับผม
ผมว่าต้องจับตาดูแล้วก็ ลุยเลยครับลุยแล้วก็ โชว์เลยฮะ
ครับ
ทำกัน
ครับ
ครับ
ตอนนี้มี AI มาช่วยแล้วนะครับเราก็ต้องควบคุม
ครับ
AI ให้ได้นะฮะแล้วทำให้มันมีประโยชน์กับเราให้ได้นะครับนี่คือสิ่งที่นะฮะเราจะได้เห็นกันต่อไปนะครับการพัฒนาของวงการหนังไทยก็ขึ้นอยู่กับน้องๆเหล่านี้ด้วยที่มาค่ายในวันนี้นะฮะพี่ปัด
ครับ ครับ
มอบกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับพี่ปัดครับ
ขอบคุณครับครับ
หมดเวลาของคลิกไอเดียวันนี้แล้วนะครับครั้งหน้าจะพาไปติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นต้องคอยดูนะครับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ